สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส ยู วี มือ สอง นะฮะมีมีหลายๆคนนะครับกำลังตามหา CR-V ทั้ง ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต CR-V แล้วกันเนาะเพราะว่า สองถึงสาม วันนี้ลูกค้าโทรมาเยอะนะครับ อยากให้รีวิวหน่อยว่ามี CR-V ที่เพชรยนต์เนี่ยทั้งหมดกี่คันนะครับ แล้วมีคันไหนที่น่าสนใจบ้าง วันนี้จะพามารับชมเลยนะครับ ผมมีทั้งหมดเลยนะที่จะเป็นก็คือ Gen ห้า นะครับ Gen ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นเลยนะครับ ใครที่มองหารถ CR-V ปีใหม่ๆ เจ็ด ที่นั่ง ห้า ที่นั่ง ชมคลิปนี้และตัดสินใจได้เลยนะครับ ผมมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าเก้า นี่ สี่ ปี หนึ่งจุดสองเก้า สาม ปีนะครับ สูงสุดได้ เจ็ด ปีอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า นะครับ พี่ได้ดอกเบี้ยนี้นะครับ เป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นธุรกิจส่วนตัวสามารถออกได้ทุกคนเลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะใครเครดิตไม่สวยก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะเพราะว่า CR-V ค่อนข้างเขาเรียกว่ายอดจัดค่อนข้างได้สูง แม้จะโดนปรับดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะใช้เงินดาวน์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญก่อนส่งมอบรถทุกคันผมมีตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า รายการนะครับเป็นบริษัทชิคบริษัทชั้นนำของประเทศเยอรมนีนะฮะขึ้นห้อยเช็คกับไทยพัฒน์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรวจช่วงล่างเกียร์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ยางแบตเตอรี่นะฮะรวมถึงนะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะใครที่ติดตามกันอยู่แล้วจะรู้นะครับ ว่าผมรีวิวรถแบบละเอียด เหมือนพาพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง ทั้งๆที่พี่นอนอยู่บ้านนะครับ ก็พาดูทุกมุมเลยทุกจุดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจแคปหน้าจอนะครับคันไหนแคปหน้าจอ ส่งมาให้ผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้หรือพี่จะแอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งมาติดตามกันนะครับ ผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะครับ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่น จาก Isuzu อยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ วันนี้อัปเดตให้นะครับ ทั้งหมดก็คือ ห้า คันด้วยกันนะครับ ผมจะอัปเดตจากคันแรกนะฮะ ทะเบียน หนึ่งศูนย์สองสี่ ตัวนี้เป็นตัว อี แอล นะครับ สังเกตจูจากด้านนอกดูเลยนะครับ เพราะว่าไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ เป็นตัว อี แอล นะสำหรับคันนี้นะครับ ล้อแม็กจะเป็นลายเอกลักษณ์นะครับ จะเป็น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ สองจุดสี่ อี แอล เป็นรถที่ขับเคลื่อนนะครับ รถที่เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่า อี แอล เดี๋ยวผมดูก่อนเผื่อรุ่นผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่จะได้ในเรื่องของตัว อ๋อ ตัวนี้ ห้า ที่นั่งนะฮะ อี เอส นะครับ ต้องขออภัยนะครับ เป็นตัว อี เอส นะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนแรกบอก สองจุดสี่ อี แอล ครับ เพราะว่าผมว่าต้องไปแก้ไขแล้วนะครับ มันเป็น อี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ อี เอส เป็นรถที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ห้า ที่นั่งนะฮะ ห้า ที่นั่งเนี่ยก็คนถามกันเยอะเหมือนกัน เมื่อวานโทรมาถามผมประมาณ สี่ห้า คนนะครับ อยากได้สีขาวนะครับ แต่สีขาวผมอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปรับชมนะฮะ ตัวนี้จะเป็น อี เอส นะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล ราคาโคตรดีเลยนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือสูงสุดได้ สามจุดแปดเก้า นะครับ อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบเข้ามาจัด ภายในนะครับ ได้เป็นตัวท็อปเนี่ยจะมีลายไม้มานะครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ยอาจจะมองเห็นว่าถ้าเป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ อ่า เป็น ห้า ที่นั่งนะฮะ ระหว่างตัวท็อปกับตัวรองนะฮะ ต่างกันยังไงนะครับ นี่ลายมงลายไม้ครับ ตัวนี้มีให้แล้วก็มีซันรูฟให้นะครับ ด้านบนหลังคาสามารถเปิดซันรูฟได้นะครับ ตัวนี้ก็มีให้ครบนะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ครับ เปรียบเทียบกับตัวที่เป็นนะฮะ ที่เป็นขับสี่ที่มีในร้านอีกคันหนึ่ง แพงกว่าคันนี้ประมาณ ห้าหมื่น เลขไมล์อยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ ผมก็ว่าคันนี้น่าใช้กว่านะครับ หรือใครชอบนะครับ ที่ตัวที่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ คันนี้ สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้เนี่ยได้ตัวรองท็อปนะครับ เป็นตัว E ไม่มีซันรูฟนะครับ ตัว E ยังไม่มีซันรูฟนะ เฉพาะตัว อี แอล เท่านั้นนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดยางมิชลินมีมาให้แล้วนะครับ สภาพดีนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ภายในนะครับค่อนข้างสวย จะไม่มีตกแต่งลายไม้ แต่จะเป็นตัววัสดุที่เคลือบสีบอลมาให้นะครับ แบบนี้นะครับ ฝ้าเพดานสวยสะอาดสะอ้านครับ ตัวนี้ราคาดีนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคาเท่ากันกับตัว ห้า ที่นั่งเมื่อกี้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็น ห้า ที่นั่งพี่ได้รองท็อปนะ เออพี่ได้ตัวท็อปนะ ตัวนี้ไมล์แสนเดียวครับ แสนก็อีก หนึ่งพัน โลนะครับ ผ่านการเช็คระยะใหญ่มาแล้วเรียบร้อย สภาพดีนะครับ ทะเบียน สองหนึ่งห้าห้า ทะเบียนสวยนะครับ อีกหนึ่งคันที่อยากให้ใช้งาน มาทดลองขับครับ จองรถไว้มาทดลองขับ มาดูรถ ไม่ชอบไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคืนมัดจำให้นะครับ สนใจคันไหนรีบติดต่อหาผมนะครับ คันถัดไปครับ คันนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส ห้า ที่นั่งเหมือนกัน คันนี้ที่ผมพูดเปรียบเทียบกับคันแรก ทะเบียน ห้าเจ็ดสองศูนย์ นะครับ ราคาจะแพงกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น กิโลนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะครับ แพงกว่าคันนู้นประมาณ ห้าหมื่น ได้นะครับ แพงกว่า ห้าหมื่น นะครับ นี่ ห้าหกหมื่น เลยนะครับ เพราะ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า กับ แปดห้าเก้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน แต่ไมล์น้อยกว่า ไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ ไมล์ไม่ถึงแสนนะนะครับ มีซันรูฟมาให้แล้วนะครับ ไมล์ แปดหมื่น กิโล ภายในเนี่ย ได้ออกแบบเป็นโทนสีดำนะครับ มีลายไม้ตกแต่งมาให้นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction push start มีให้หมดเหมือนกันนะนะครับ แต่ตัวนู้นก็ราคาถูกแต่ไม่อยู่ประมาณแสนสองนะ ใครสนใจคันไหนสามารถเลือกได้ครับสี่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัว ห้า ที่นั่ง อี แอล นะครับ ตัว ห้า ที่นั่งนะครับจะเป็น อี เอส นะครับ ส่วน เจ็ด ที่นั่งจะเป็น อี แอล นะครับ ก็นะครับประมาณนี้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็น ห้า ที่นั่งรองท็อปนะฮะจะเรียกว่าตัว S นะครับ ถ้าเป็น เจ็ด ที่นั่งรองท็อปจะเรียกว่าตัว E นะครับ คันถัดมาครับ คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะฮะสีขาวนะบอกเลยว่าหากันให้ควักเลยนะครับ เป็น สองจุดสี่ อี แอล นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะสำหรับตัวนี้ตัวท็อปสุดตารางนะครับ ราคาป้ายแดงเนี่ยโอ้โหลงมาเยอะมากๆครับ คันนี้ขายเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แปดหมื่นสองพัน กิโลครับ แม็กนะฮะชุดชุดล้อแม็กของเขาก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยมาเต็มระบบครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีไฟในเรื่องของตัว ตัดหมอกเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะ ด้านล่างมีมาให้แล้วแบบนี้เลยนะครับ แม็กสวยๆครับ เหมือนลายดอกไม้นะครับ บนหลังคาครับ เป็นตัวซันรูฟนะฮะ มีให้แล้วนะครับ แล้วก็ภาษี ยี่สิบแปด ตุลาคม หกเก้า ครับ ต่อเรียบร้อย คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน ปลายถึง หมื่นห้าพัน นะ ประมาณนี้นะครับ ภายในได้เป็นสีดำตกแต่งด้วยลายไม้มาให้ครบเซตนะครับ แล้วก็เบาะหนังสีดำเต่งๆ ตึงๆ แบบนี้สภาพสวยนะฮะ ภายในอย่างแจ่มเลยนะครับ เบาะกลางสามารถปรับเลื่อนลงขึ้นได้นะครับ ใครที่สนใจ ซี อาร์ วี ไปใช้งานสักคันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือนะฮะ จะอัตโนมัติเลยนะฮะ จะเป็นผู้หญิงขับนะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงขับเนาะปกติแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อน ถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ กับ Fortuner เนี่ยอาจจะใช้มือปรับเปลี่ยน แต่คันนี้ครับเขาจับท้องถนนแบบอัตโนมัติ ถ้าเจอพื้นผิวที่ขรุขระหรือกำลังขึ้นเขาอยู่ เขาเปลี่ยนเป็นขับสี่ให้ทันทีนะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะครับอ่ะคันสุดท้ายครับ คันนี้เป็นตัว ซี อาร์ วี ครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ตัว E นี่คือออขออภัยนะครับ ตัวเออ่าตัวตัว E ถูกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับราคา เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งสีขาวอีก หนึ่ง คัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เก้าหมื่นสามพัน กิโล เจ็ดเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน นะครับ ฟังก์ชันครบนะ แค่ไฟหน้าไม่ใช่ แอล อี ดี เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็บนหลังคาไม่มีสลูปนะครับ มีล้อแม็กให้แบบนี้นะฮะ สภาพดีนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดนะครับ ใครที่มองหา ซี อาร์ วี ไปใช้งานอยู่ คันนี้ตอบโจทย์ครับนะผ่านการตรวจรถจากบริษัทชิคครับ บริษัทชั้นนำประเทศเยอรมนีนะครับ รวมถึงครับ ภาษี ยี่สิบหก สิงหาคม หกเก้า นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ จะได้ออกแบบเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย สภาพสวยนะครับ ใครที่มองหาอยากได้ไปใช้งานสักคันนะฮะ วันนี้นะครับผมรวมให้แล้วครับ ซี อาร์ วี นะครับ ทั้งหมด ห้า คันนะครับ อยากได้คันไหนครับ แคปหน้าจอส่งเบอร์มาให้ผมได้เลยครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ รับรองไม่ผิดหวังครับ สนใจทักมานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ